สวัสดีครับอยู่กับผม YLG Channel และวันนี้ผมจะมาเล่น Lego Scooby-Doo กันอีกครั้ง Express for Princess Isle นั่นเอง และวันนี้เราจะมาเล่นด่านสุดท้าย ก็คือด่านที่เราต้องสู้กับอัศวินนั่นเอง เราจะสามารถชนะได้หรือไม่ เราต้องไปดูกันเลย สวัสดีครับทุกคนนะครับผมอยากจะช่อง YLG Channel เราวันนี้เราจะมาเล่น Lego Scooby-Doo Express for Princess Isle กันอีกครั้งนะครับผม แล้ววันนี้เราก็จะเจอกับไอ้เจ้า อัศวิน นี่ อย่างนั้นเราก็ไปเริ่มกันเลย เป็นตัวนี้บ้าง โอเค ไปกับสกูบิดู ที่ยังเอาชักกี้แต่แต่ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เรามาถึงด่านสุดท้ายแล้วทุกคน ไหนแผนที่ เยอะมาก โอ้โห แต่เดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเจอกับ อ๋อ เดินเจอกับนั้น เราไม่เน้นอะไรครับ เราเน้นซื้อบอสครับ <laughs> เดินไปเรื่อยๆตรงนี้ นี่มันแบบ อือหือ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงขอขอดูกับผมต้องขึ้นไปไหม โอเค ต้องขึ้นไปเพื่อที่จะผ่านไปได้ เฮ้ยหรือไม่ใช่ทางนี้นะ ตุย ฟึบฟึบ เออเออเออ ทางนี้แน่เลยที่สามารถผ่านไปได้ จึ๊บ ชึบ ชึบ แล้วก็ไปต่อ เฮ้ย ข้างหน้าก็จะเป็นอะไรนะทุกคน ไปไป เราบอกแล้วเราเน้นสู้บอสนะทุกคน เรียบร้อย เลือดเป็นขีดเหลืองแล้วเมื่อกี้ เลือดฝืนฟู เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกใจคิดว่าบอส ที่ไหนได้ไม่ใช่บอส ชึบ โอเค เราได้ กุญแจมาแล้ว ฟึบ น่ะ เราวิธีขึ้นไปหา ไอตัวนั้นนี่มันยากมากเลยนะคน จะลอง พยายามขึ้นไปหามันดูนะ ลองขึ้นทางนี้ดูไหม ฟึบ โอเค น่าจะขึ้นทางนี้ได้อยู่ ชึบ เออเออเออ ชึบ ฟึบ ชึบ ฟึบ อุ้ย ฟึบ เออ สร้างบันไดใหม่ได้ โอเค ไม่ใช่บันไดสร้างทางใหม่ได้ เออเออเออ ชึบ อ้าว ไม่มีทางขึ้นแล้วทางนี้เรามาอยู่ทางตันเหรอ ใช่ ต้องลงไปขึ้นมาใหม่ โอเค ตรงนี้คือทางตัน ชึบ ชึบ นี่เราไปทางนี้ทุกคน ฟึบ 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 ชึบ ชึบ เออ ฟึบ โอเค โครงกระดูก โครงกระดูก ชึบ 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 โอเค ชึบ โจมตี เรามาถึงยัง ตอนนี้เราถึงตรงนี้แล้วทุกคน เจอโครงกระดูกแล้ว เจอตรงนี้ โอ้ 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 my god โอ้ เย่ ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว เออ ตรงนี้มีอะไรไหม โจมตี เป็นประตู ประตูว้าไปไหนทุกคน เฮ้ย เรามาอยู่ในแมปแล้วแปลว่าเราต้องได้ของอะไรเนี่ย ถ้วยแชมป์ โอ้ my god อันนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะทุกคน ไปทางหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ต้องเริ่มใหม่เลย ต้องเริ่มใหม่เลย ฟึบ ชึบเอ้ย แหลก
What? What the fuck?
ต้องกระโดดตั้งแต่ตรงนี้ ชึบ โอเค ฟึบ แล้วก็ขึ้น โอเค ไปทางไหนต่อฝั่งนี้แล้วกัน ชึบ ขอดูก่อนนะทุกคน น่าจะก็ต้องขึ้นทางนั้นนะ โอเค ถูกแล้ว มาถูกแล้ว มาถูกแล้วทุกคน ชึบ ชึบ ไปเรื่อยๆ ต้องไปเรื่อยๆ อุ้ย ชึบ เอ้ย ฟึบ ฟึบอ่ะ ฟึบ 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 ฟึบอ่ะ ตรงนี้ยากอ่ะทุกคน ชึบ อ่ะอ่ะอ่ะ ตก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  ชึบ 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 เออเออเออติด โอ้ my god ยากยากยากทุกคนยาก บอกไว้ก่อนเลยตรงนี้ยากทุกคน อึฟ อึฟ ชึบ ชึบ เอ้ย เมื่อกี้ผมโดดโดนแล้วไม่ใช่เหรอทุกคน เออ ยากยากยากจริง ยากจริง ยากจัด หืม ตรงนี้ต้องใช้เวลานานนิดเลยทุกคน เวลาที่จะผ่านไปได้เนี่ย ฟึบ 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 โอเค เมื่อกี้พูดว่าเวลานานปุ๊บ เวลาไม่นานเลย ชึบ โอ้ยก็ อืม มาสิ เฮ้ย โอ้ เราถึงห้องบอสแล้ว เราน่าจะต้องใช้วิธีเดินเลยทุกคนในเวลาจัดการมันอะ โอเค มา บอสอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ โอเค บอสเตรียมสู้กับข้าได้เลย ไหน
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย เป็นทางเหมือนไอ้ผีหัวฟักทองเลยทุกคน ชึบข้ามหัวมันไป โอ้โอ้ยโดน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 ฟึบโอเค อุ้ยมันปาขวานมาเหรอ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อุ้ย โอ้ my god โอ้ ตีมันโอเค โอเครู้วิธีจัดการมาแล้วทุกคน มันจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ฟืบ เราก็ต้องหลีกเลี่ยงการโจมตีของมันให้มากที่สุด ไม่งั้นเราก็จะตายทุกคนชึบ แล้วมันก็กระโดดขึ้นไปหรือเปล่า นี่ไงกูว่าแล้วคิดเอาไว้ไม่ผิด มันก็ปีนมาผมก็ต้องฟึบ ฟึบ ฟึบ ชึบเออ กระโดดเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของมัน โอเค อาจจะมาถึงชั้นสุดท้ายแล้วก็ได้ทุกคน ฟึบ โอเค ชึบโอเค ฟึบโอเค ชึบโอเคมันอาจจะกระโดดขึ้นมาแล้ว เฮ้ยยังยังยังอุ้ย ชึบโอ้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 โอเคมันจะโจมตีมาแล้วทุกคน มา ก็มาโอ้ยโอ้ โอ้ my god เริ่มใหม่ ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมเผลอไงทุกคนผมเผลอเมื่อกี้ โอเคผมรู้วิธีแล้วก็ไม่เป็นไรแล้วทุกคน ชึบโอ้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  ก็มาสิโย มันจะกระโดดขึ้นไปโอเค ชึบ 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 ลงมาเลยฟืบ พังพังพังโอเค โจมตี ฟืบว้ายโดดไม่ทัน โดดไม่ทันไม่ใช่ดิโดดโดดโดนตัวมันอะ ชึบ โอเคโดดไปโดดมาแบบนี้แล้วทุกคน ชึบ แล้วมันก็กระโดดขึ้นแล้ว โอเค ชึบโอเค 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 ฟืบโอ้ยผมกดกระโดดบ่ทันนี่ ตีมัน ชึบ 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 พึบมันน่าจะกระโดดขึ้นหรือว่ามาหาเรามาหาเราฟึบอันนี้น่ากระโดดกระโดดขึ้นแล้วทุกคนโอ้ย ฟึบ เนี่ยกระโดดขึ้นแล้ว มา ชึบ โอ้ยโดนด้วยเหรอ ชึบโอ้ ตกลาวามันผลักให้ผมตกลาวาทุกคน แย่แล้วแย่แล้ว ผมเอาแบบจริงจังนะทุกคน โอเค มา ก็มาดิ ก็มาดิเออ ก็มาดิ กระโดดขึ้นไปเลย โจมตีมา ชึบโอเค เออเออโดนโดนโดนไม่เป็นไรโดนไม่เป็นไร ฟึบโอเค ชั้นต่อไปแล้วก็โจมตีมัน ฟึบ กระโดดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยทุกคน ชึบ แล้วก็มันก็จะกระโดดขึ้นไปแต่มันจะมาวิ่งไล่แบบรวดเร็ว ถึงเวลากระโดดขึ้นไปแล้วทุกคนโอเค แล้วมันก็โจมตีมา โจมตีมา โจมตีมา โจมตีมาอู้ เอ้ยผมลืม โอเคโจมตี ฟึบ อืม ชึบ อืม ฟึบ อืม ชึบ อืม โอ้ยชึบเกือบ ผมจะอยู่ตรงนี้แหละ ชึบ ชึบ โอ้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  เนี่ยมันดันผมออกทุกคน ชึบ ฟึบ ตีเรียบร้อยชนะมันได้สักทีทุกคน ต้องใช้ตั้งหลายรอบเลยกว่าจะชนะมันได้โอ้โหย ไอ้เจ้านี่เนี่ยทำให้ฉันต้องมาสู้กับแกตั้งหลายรอบ โอ้ my god เราชนะแล้วหรือเปล่า ชนะเกมนี้แล้วหรือเปล่าเย้มาชนะได้โอ้โหทุกคนดูสิ มีโครงกระดูกมีผีมีอัศวินอันอันบางอันผมทำไม่ได้ครบนะ มันก็มีบอสแต่ละตัวทุกคน ว้าว นี่อันนี้เราจะหาไม่เจอมั้ง อันนี้คืออะไรอะตรงกลางอะน่าจะเราน่าจะหาไม่เจอ ฟืบอืมอ่ะแล้วผีหัวฟักทองผมหายไปไหนอะ แล้วอะไรอะ อย่าบอกนะมีบอสตัวสุดท้ายอีกอะ ฮะ หรือว่าจบแค่นี้ละ จบแค่นี้แล้วทุกคน โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายและเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามุ่งไปสู่ห้าสิบ subscribe ไปด้วยกัน